สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai อ่านแล้วก็รู้สึกขำๆครับว่า ไม่รู้ว่าคุณพิภพ ธงไชยแกคิดไปได้ยังไง พิภพ ธงไชยแนะสุเทพเป่านกหวีดอีกครั้งไถ่บาป นายพิภพ ธงไชยอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยโพสต์เฟซบุ๊กว่า เมื่อสุเทพเป่านกหวีดเพื่อประกาศว่าเหตุแห่งการชุมนุมนั้นมาจากเหตุอะไร และทหารฉวยโอกาสทำรัฐประหาร โดยอ้างว่าประชาชนทะเลาะกัน แล้วอ้างว่าจะนำความสุขมาให้โดยการสร้างการปลองดองด้วยการปฏิรูปตำรวจปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปการเมืองแต่ทหารกลับไม่ทำ ทหารที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับทำสิ่งที่ตรงข้าม โดยเป็นนายกรัฐมนตรีถึง2สมัย แล้วสร้างกลไกเผด็จการขึ้นมาหรืออ้างว่าทำแต่กลับทำไม่สำเร็จ สิ่งที่ทำสำเร็จก็ล้วนไม่เป็นประโยชน์กับขบวนการประชาธิปไตย ด้วยการสร้างรัฐธรรมนูญฉบับมีชัยที่เป็นรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจทหาร และไม่ส่งเสริมกระบวนการประชาธิปไตยด้วย การสร้างระบบสวมาค้ำจุนอำนาจทหารและข้าราชการไว้ ถ้านายสุเทพเทือกสุบรรณจะรับผิดชอบต่อเสียงนกหวีดของตัวเองที่สามารถเป่านกหวีดเรียกมวลชนจำนวนมหาศาลให้มาชุมนุมปักหลักพักค้างอย่างลำบากยากเย็น นอนกลางถนนกินข้าวกล่อง วันนี้คุณสุเทพต้องเป่านกหวีดเพื่อนำการปฏิรูปใหม่ให้สำเร็จ และสร้างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ที่นำไปสู่ระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง อย่าไปหลงผิดติดอยู่ในร่างแหแค่ตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่งเดียว ควรถอนตัวออกมาเสีย เพื่อมาร่วมการเคลื่อนไหวครั้งใหม่กับทิศทางที่นายแพทย์ประเวศ วสีเสนอไว้หรือร่วมกับผู้นำคปท.ที่เป็นเสียงนกหวีดร่วมกับคุณสุเทพมาแต่ครั้งกระโน้น ด้วยการแสวงหารัฐบุรุษและมวลชนมาสร้างกระบวนการประชาธิปไตยใหม่เพื่อนำประเทศออกจากวังวนอำนาจเผด็จการทหาร ที่ต้องยอมรับว่าเสียงนกหวีดในครั้งนั้นก็มีส่วนไม่มากก็น้อย ซึ่งไม่ได้หมายถึงมวลมหาประชาชนที่เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ แต่หมายถึงตัวผู้นำการเป่านกหวีด คือตัวคุณสุเทพเองที่กระโดดเข้าร่วมรัฐบาลทั้งที่รู้แก่ใจว่าเป็นรัฐบาลสืบทอดอำนาจทหารโดยการสนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับมีชัย แทนที่จะสนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับบวรศักดิ์เพราะเขาต้องการอยู่ยาว เสียงนกหวีดที่ทรงพลังนั้นจะกลับมานำการปฏิรูปด้วยจิตใจของมวลมหาประชาชนดั้งเดิมใหม่อีกครั้งจะได้หรือไม่ อยู่ที่คณะแกนนำเสียงนกหวีดในยุคนั้นจะมีสำนึกใหม่หรือเปล่า โดยไม่ถูกกล่าวหาว่าทิ้งมวลชนหรือทิ้งอุดมการณ์ของมวลมหาประชาชนเหมือนที่ถูกคนรุ่นใหม่กล่าวหาอยู่ในขณะนี้ก็อยากจะตอบแทนลุงกำนันว่า ฝันไปเถอะครับคุณพิภพ ธงไชย Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ